Yo what's up สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียดนะครับผม และก็สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผม อย่าลืมกด subscribe ให้บังเอียดด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมบังเอียดจะพาน้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆนานาป้าๆอาอาทุกคนนะครับผมที่ติดตามช่องบังเอียดอยู่นะครับบังเอียดจะพาไปดูนะครับผม ลูกศิษย์บังเอียดคนที่เก่งที่สุดนะครับผม ไม่ว่าบังเอียดจะสอนอะไรไปจะสอนฟาดท่าอะไรไปนะผมเขาก็ทำได้หมดนะครับผม คนนั้นก็คือบังรินนั่นเองนะผม เดี๋ยวบังเอียดจะพาไปดูนะครับ ว่าบังรินฝึกฟาดกี่วัน ที่บังเอียดพาเขาไปแข่งได้อะบังเอียดบังรินฝึกฟาดกี่วัน ที่ว่าฝึกแล้วก็ฟาดได้จริงๆนะครับผมเดี๋ยวบังเอียดจะพาไปดูนะครับผมเพราะว่าบังรินนี่โหดสุดแล้วนะครับทุกคนเป็น เอฟ ซี เออช่วยเป็นลูกศิษย์บังเอียดนะครับบังรินฝึกแค่ห้าวันนะครับ กับบังเอียด ฟาด ฟาดได้สูงมากนะครับผม และก็บังเอียดก็ให้ฝึกมาเรื่อยๆ ฝึก ทุกวันนี้ก็ยังฝึกอยู่นะครับเพราะว่าคนเราต้องฝึกไปตลอดฝึกฝนไปตลอดนะไม่มีใครเก่งมาแต่เกิดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมทุกคนจะได้ดูนะครับห้าวันที่บังรินฝึกฟาดนั้น จะเป็นยังไงเราไปรับชมกันเลยนะผม
Sorry ass D J.
ทำก้าวทำไปเลยเนาะ
แต่ว่าเรายับไปโร่
อันนี้วะ
ได้ดิเราเบรกอยู่ได้เดียว
ไปไหนมาเปิดตุกวัวเนี่ยมันได้
แข่งแข่งนะแข่งแข่งมันแข่งแข่งก่อน
ขึ้นไปบล็อกไง
ไม่ไม้เลย
ได้นะ
อ่า อ่าวันนั้นวันนั้นเอา ตรงเลยวันนั้นเอา
เยอะ ไปได้เล่นไปสักเดียว
อ่าไอ้เลย
ไปจะได้เล่นไหม
สูงไปใช่ไหม สูงไหม
มันมารถน้อย
รถเครื่อง
มานี่ยกขึ้นเลยก็ไปนี่เลยนี่
มาจากอันเจ๊
ขึ้นเลยครับ
มารถไปจอดไว้ตรงไหนอันเจ๊ซึ่งรถมันจะไป
ยกขึ้นเลยครับเลย เออไอ้โต๊ะไอ้โต๊ะไอ้โต๊ะ
อยู่เนี่ยยนจันทร์
ฝึกไปฝึกไป
มันฝึกอันเจ็ดหรือไม่ ตั้งแต่ลงไม่ได้ไปได้ผมใช่ไหม
ได้แต่องค์นะได้เจ๊
รู้ไม่ว่างเบอร์
ผมลงก่อนนะเด็ดนังหน้า
ใจก่อนคือว่าให้เต้นลูกก่อน
บัง บังผมผมลงก่อนนะเด็ดเดียว
ได้ได้ได้เอาเอาให้เต้นเด็กเดียว น้องน้องมาดี อ๋อ มือวันแล้วหยุดกี่วันแล้ว
เจ็ดผมอยู่บ้านเลย
มาไหมมาไหมปั๊บอันนี้ปั๊บปั๊บก็น้องนี่เลย ไอ้นี่วิ่งยังมาเป็นนี้เลย ยังมาเป็นนี้เลย ล็อกไว้ปั๊บติ๊กเอามา นี่เลยไอ้นี่ ไม่มีครับ เต้นข้างนี้ล็อกไปเดิมข้างนี้ก็ล็อก มือมันจะกลับ อัตโนมัติ ยับ โอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว อ๋อเลยเลย เออ หน้าเอาดับเบิลก่อนเนี่ยเอา ดับเบิลก่อนบอกก่อนดับเบิลได้ อ่ะกูเลยอย่างนั้นโอเค
ใส่ไก่นิดเลยไป นิด ไก่ใส่ไม่ยอมใส่
โอ้ยรินเตะจากฝั่งนี้เลยดิ มาจากฝั่งนี้เตะเตะเออเรามันจะรวย โอ้ยฮันเตะเลยโอ้ยอย่างนิดหนึ่งเลย เอา มามาเตะขยายเลย
นี่ร้อยเรายี่ ยี่ครับร่องเกมหนา
เออ แต่เดี๋ยววัน
หนาตั้งร่องเกมเลย
ช่วงบนช่วงหลังไปเมื่อไหร่นะแต่ช่วงบนมาช้าพี่ เออเดี๋ยวมันจะนวงนวงไว้เลยมั้ย
ลูกลูก ลูกคิดเดียวเป็น
สมมติเราไปจงจงบนไม้เดียวกันนั้นแป๊บ
ยี่ยอดร้อยเลย
มันจะแบบ
ยอดเท้าเลย
อ่ามันจะมาเต็มดีเอา พยายามอย่าลืมกังบนกันแล้วมันจะมาดีว่าเดิม ลุงตาจะช่วย
หาใครเลยครับ
โอ้เต็มลำโว้ยแดดแดดแดดสุดยอด เอามึงดินปรับขนาดทันทีเลย เห็นไหม แก้ไขเคล็ดลับแป๊บเดียวนะผมตา สวยสวยสวย ถ้าเราถ้าเรารู้ว่าเราผิดพลาดตรงไหนนะครับผมและจะต้องแก้ตรงไหน และถ้าเราเข้าใจมัน เราก็สามารถปรับแก้และทำให้มันดีขึ้นได้นะครับผมเดี๋ยวตามไปดูบังนินกันเลยว่าระดับตรงนี้ บังนินจะเตะดีเหมือนระดับเมื่อกี้หรือไม่ครับผมตามไปชมมาเลย
โอ้ที่เรามาดีกันนะมารับนาดำรับหลัง
โอ้ เอาปรับนิดหนึ่งลาวปรับนิดหนึ่งลาวเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ปรับระดับสูงปรับสายเลย
พอหน้าก็เข้า
เดี๋ยวมัน ฐาน ดิ้นกันหัวสูงไป พอหัวสูงมันทำให้ตัวต่ำลง ตัวต่ำแล้วทีเนียน
แดงกันเรียนดิน
ดิ้นก็เริ่มเพิ่มขึ้นแล้วดิ
หมดเลย
อ่า แต่เดี๋ยวดิ้นเตะมันเดิมแล้วหันไปกองโน้นทีเนาะจะฐานนี้จะด้วยแต่เดี๋ยวพอดิ้นปรับแล้วดิ้นเดิมเพิ่มขึ้นมันนี้ พอดิ้นเดิมเพิ่มขึ้นหัวมันจะเริ่มเฮ้ยดิ้นงาโบมันจะขึ้นแต่ถามจะเริ่มจะด้วยขึ้นเหมือนเดิมมันนี้ อ่ามันจะด้วยมันมันมันจะไม่อยู่มันนี้ อ่าโอเค
ตั้งใจยังไม่
เตะตาเดิมก่อนตรงนี้ก่อน
เป็นลูกไหม
ไม่ต้องเฮิร์ตก่อนเตะตาเดิมก่อน
ตั้งใจ
โอ้ย นินสุดยอดเลยอ่ะนินโอ้ยสุดยอดดีอ่ะ เอาครับ อ่าสวย ครับ เออไอ้เขาก่อน เออ เออสวยดีสวยหน่อยเอา เออสวยสมาธิ มีเต็ม เฮ้ยเอาดิ นั่นเลยดิไป ไปจานไปอยู่ฝั่งนู้นไป
โอเคยกมือ เดินมา โยนเองตีไม่ลง ต้องเชื่อ ต้องเชื่อกันมากเลยนะ เดี๋ยวแค่ไป วันนั้นเลย เออ
เห็นแล้วไหม
ตั้งไปตรงหัวเส้า
โอ้ยตอนนี้เจ็บมือครับ โอ้ โอ้ บอกว่าถ้าอยู่หลุมรู้งั้นทำว่ามันไม่ค่อยดี แต่แล้วบอกว่าคือเลย วายลาด หน้าเอลบาย หน้าเอลบาย จับมือดิเออเห็นไหมน้องๆ
วันนี้เกิดแล้ว
เกิดแล้วเกิดแล้ววันนี้เกิดแล้ว
ไม่ต้องไปเทศบาลเกิดที่นี่
แจ้งเกิดที่นี่ครับไม่ต้องไปเทศบาล นี่นะมันนะ เอ๊ะเราจะไปที่นี่ อ๋อบางทีบอกว่าอันนี้เราไม่น่านะครับเดี๋ยวมาดูกันเราไม่น่าเอาบางทีบอกว่าเราไม่น่าแต่พี่ว่าเราเราไม่ถูก บางทีต้องว่าจากฝั่งนี้มาล่ะ เชื่องไหมเชื่องไหม โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันกล้องชัดมากนะครับตรงนี้ครับ วิวดีครับผม โอ้ยังโดน โอ้ยังโดน โอ้ยังโดนเต็มเต็มอยู่ครับน้องๆสบายครับทุกคน นี่ครับ ต้อง ใช้ลีลาก่อนนะครับก่อนจะวาด โอ้โห โอ้โห มองนี่นี่สปริงข้อเท้าพอดีเลยครับถึงเลยเนาะ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนเห็นเลยไหม ห้าวันจริงๆนะครับทุกคนบังเอียดโหดมากเลยบังเอียดยังตกใจเลยนะครับผมจากวันแรกที่ฟาดฟาดไม่เป็นเลยนะครับแค่กระโดดข้ามขาเองนะครับทุกคนดูตามในคลิปเห็นไหมมันโหดมากเลยสุดท้ายบังเอียดพาไปเรียนไปแข่งชิงถ้วยครั้งแรกในชีวิตของเขา เข้ารอบแปดนะครับทุกคนโหดจัดครับชนะชนะสองครั้งครับทุกคนคิดดูโอ้โหจริงๆนะผมอืมใครที่ติดตามอยู่แรกๆก็น่าจะรู้นะว่าบังดินฝึกกับบังเอียดจากฟาดไม่เป็นจนจนฟาดเก่งแล้วก็ไปแข่งได้เข้ารอบแปดนะครับเป็นยังไงบ้างสำหรับคลิปนี้ครับผมที่บังเอียดทำคลิปนี้รู้ไหมเพราะอะไรเพราะบังเอียดไม่มีคลิปลงไง <laughs> ก็อยากให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าห้าวันของบังเอียดเป็นยังไงนะครับผมเพราะว่าทุกทุกคลิปมันจะแยกกันเดี๋ยวบังเอียดจะเอามาไฮไลท์มาให้ดูเป็นคลิปนี้ไงทุกคนโอเคถ้าชอบคลิปแบบนี้ให้กดไลค์นะครับผมถ้าใช่กดแชร์ถ้าใครอย่าลืม subscribe และพบบังเอียดได้ใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ